ประเทศไทยในปี 2025 นี้นะคะ มีมูลค่าของศัลยกรรมตกแต่งความงามมากถึง 76,000 ล้านบาท
ต้องถามว่ามีท่านไหนบ้างครับที่ท่านหยุดอายุของท่านได้ อายุ 70 ไม่เอาละพอขอตายเลย
Increasing rate นะคะก้าวกระโดดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.8% ถือว่าเยอะมากนะคะ แสดงว่าเราเนี่ยยังมีโอกาสการเติบโตร่วมกันไปได้อีกมากนะคะ
เมื่อโอกาสของ Wellness มันมาถึงแล้ว เราจะเตรียมตัวยังไง นะครับ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับ หรือมันคือวิกฤตนะครับว่าเวลาโอกาสมาแล้ว แต่เราไม่รู้จะใช้โอกาสนั้นยังไง ผมถือว่ามันเป็นวิกฤตนะครับ
เราทำกลุ่ม BNI ใน 3 ด้านด้วยกันนะครับ ก็คือเรื่องของ Wellness Tourism Sustainable นะครับ แล้วก็เรื่องของ Food Innovation นะครับ ท่านอยู่กันในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Wellness ภาพรวมครับ BNI ครับ ทั่วโลกครับเรามี 10,000 กับ 1,000 chapter นะครับ BNI Wellness เป็น 1 จาก 11,000 กลุ่มนะครับ เรามี 77 ประเทศทั่วโลกครับ เราส่งมอบโอกาสธุรกิจกันมากกว่า 886,000 ล้านบาท บริษัทนี้ครับมี partner อยู่ทั่วโลก และเราส่งมอบธุรกิจกันโดยไม่มีคอมมิชชั่น
จริงแล้วตัว BNI นะครับ ตัวระบบของเขาครับ มันมี Ecosystem ที่มัน support ให้เกิดการ collaborate ให้เกิดการส่งมอบพอเราเกิด trust แล้วเราเชื่อใจกันแล้ว เราเก่งคนละด้าน พอมารวมกัน1บวก1มันได้ 2 แต่พอเราเข้ามาอย่างเนี้ย1บวก1ได้ 5 เราไม่เคยเจอครับ เพราะว่าคนนี้เก่งอย่างหนึ่งคนนี้เก่งอย่างหนึ่งพอรวมกันเราจะเก่งกว่าคนที่อยู่ในตลาด ผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญการสร้าง Ecosystem ภายใน BNI Shape the Future of Wellness in Thailand นะครับ คือจริงๆแล้วเราได้ยินมาเยอะมากเลยครับว่า Wellness มันกำลังจะมาในประเทศไทย เราจะไม่ค่อยได้ยินกันนะครับว่าเวลามาแล้วครับใครจะได้ประโยชน์จากตรงนี้บ้าง เราก็จะรู้เอ้ยฉันไม่ใช่โรงพยาบาล ฉันไม่ใช่ Wellness ฉันไม่ใช่คลินิก ฉันคงไม่ได้มีส่วนร่วมกับตรงนี้ เขาวางออกมาทั้งหมดเลยครับที่เป็น Key Sector นะครับ มีทั้งหมด 11 Sector จะดูแล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่โรงพยาบาล ไม่ใช่แค่คลินิก ไม่ใช่อะไรเลยครับ จริงๆมันมีทั้งเรื่องของ Construction มันมีเรื่องถึง Workplace Wellness เราต้องมาดูกันครับว่าเราจะเตรียมตัวให้เข้ากับตัวเทรนด์นี้ยังไงบ้างนะครับ
ปกติแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยถ้าจะไปบอกให้แม่แพทย์แผนปัจจุบันมารู้เรื่อง wellness เรื่อง anti-aging เนี่ยเขาไม่เคยสนใจหรอก
อือฮึ
เพราะเขาเรียนมาเนี่ยผมก็เรียน medicine 2.0 แต่ผมสนใจ
ครับ
wellness เพราะเราต้องการที่สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก
อา
แต่คนเราเนี่ยชอบภายนอกสู่ภายใน
อา
คือต้องการแบบมาม่า
โอเคครับ ครับ
คือทำปุ๊บสวยทันที
อา
เอายาวทันทีนะครับผมก็เลยบอกถ้าผมทำ wellness ผมก็ทำทั้งสองอย่างเลย
ครับ
วัยรุ่นตอนนี้เนี่ยเขาว่า นิตยสารไทม์บอกว่าอายุได้ถึง 120 แต่ถ้าปัจจุบันนะฮะ 150 แล้วฮะ
โอ้
ถ้า 4-5 ปีที่แล้วที่ผมคิดอาจจะเป็นอยู่ใน Blue Ocean ตอนนี้มันชักจะ Red Ocean แล้ว
สัก
ค่ะ ถ้าเราไม่มีผู้ก่อตั้ง Megatrend Project ท่านนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ คุณท็อปภวัตสิรินพมณี Director Consultant Bangkok Thailand ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับโหนะฮะ เขาบอกวันนี้ครับ basic ง่ายๆเลยครับ ถ้าเรามีแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่มีมาแล้วกว่าทั่วโลก 40 ปี เป็นแพลตฟอร์มที่มีเครือข่ายนักธุรกิจมากกว่า 300,000 คน เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในไทยมาแล้วมากกว่า 19 ปี เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยบริหาร connection ให้เราอย่างมืออาชีพ และเป็นแพลตฟอร์มที่ต่างคนต่างใช้ในการ connect ธุรกิจซึ่งกันและกันอย่างมืออาชีพ เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้เราต่อยอดธุรกิจได้อย่างมั่นคง และขยายธุรกิจได้ทั่วโลก ทุกท่านคิดว่าถ้าเรามีแพลตฟอร์มแบบนี้น่าลองใช้ไหมครับ?